พาดหัวข่าววันนี้ ราคาน้ำมันวันนี้ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปตท.และบางจากปรับลดราคาน้ำมันลง หกสิบ สตางค์ต่อลิตร ยกเว้น E แปดสิบห้า และ E ยี่สิบ ลดลง สามสิบ สตางค์ต่อลิตร มีผลเช้าวันนี้แล้วนะครับ ตั้งแต่ ห้านาฬิกากับสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้ Channel วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาอัปเดตราคาน้ำมันเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้ Channel วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า บมจ.ปตท.และบมจ.บางจากปิโตรเลียมประกาศปรับลดราคาน้ำมันกลุ่มแก๊สโซฮอล์และกลุ่มดีเซล หกสิบ สตางค์ต่อลิตร ยกเว้น E แปดสิบห้า และ E ยี่สิบ ปรับลด ปรับลด สามสิบ สตางค์ต่อลิตร มีผลตั้งแต่ ห้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปครับ
แจ้งปรับราคาน้ำมันวันพรุ่งนี้ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า วันนี้ สิบเจ็ดบาทห้าสิบห้า สตางค์ พรุ่งนี้ สิบหกบาทเก้าสิบห้า สตางค์ แก๊สโซฮอล์ E ยี่สิบ วันนี้ สิบห้าบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ วันพรุ่งนี้ สิบห้าบาทสี่สิบสี่ สตางค์ แก๊สโซฮอล์ E แปดสิบห้า วันนี้ สิบห้าบาทสามสิบสี่ สตางค์ พรุ่งนี้ สิบห้าบาทสี่ สตางค์ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด วันนี้ สิบเจ็ดบาทยี่สิบแปด สตางค์ พรุ่งนี้ สิบหกบาทหกสิบแปด สตางค์ เบนซินยังไม่ปรับราคา เบนซินเก้าสิบเอ็ด ยังไม่แจ้งราคา ดีเซลธรรมดาวันนี้ สิบเก้าบาทเก้า สตางค์ พรุ่งนี้ สิบแปดบาทสี่สิบเก้า สตางค์ แก๊ส เอ็น จี วี วันนี้ สิบห้าบาทสามสิบเอ็ด สตางค์ พรุ่งนี้เท่าเดิม ดีเซลพรีเมียมวันนี้ ยี่สิบสองบาท ยี่สิบสองบาทเก้าสิบหก สตางค์ พรุ่งนี้ ยี่สิบสองบาทสามสิบหก สตางค์ ดีเซลหมุนเร็ว บี ยี่สิบ วันนี้ สิบห้าบาทแปดสี่สิบแปดสิบสี่ สตางค์ พรุ่งนี้ สิบห้าบาทยี่สิบสี่ สตางค์ ดีเซล บี สิบ วันนี้ สิบหกบาทเก้า สตางค์ พรุ่งนี้ สิบห้าบาทสี่สิบเก้า สตางค์ครับ